สวัสดีค่ะ แอนอึ้งอนันดายกเลิฟซีนดุเดือด คือที่สุดตลอดชีวิตนักแสดงกว่า 30 ปี แฟนๆ ต่างตั้งตารอกับละครเรื่องเกมรักทรยศ ที่รีเมคจากซีรีส์เกาหลี ซึ่งได้เจ้าหญิงแห่งวงการ แอนทองประสม กับพระเอกหนุ่มหล่อชื่อดัง อนันดาเอเวอริงแฮมมาเล่นด้วย ล่าสุดแอนเปิดใจว่า งานนี้ถึงกับต้องลงมือเวิร์กช็อปเลิฟซีน จากที่ไม่เคยทำมาก่อนเพื่อความสนิทสนมกัน และเป็นการสะสมความรักความรู้สึกดีๆของตัวละครร่วมกับอนันดา และหลังจากที่ได้สนิทกันทำเอาทั้งคู่เล่นฉากเลิฟซีนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้แอนยังออกปากชมอนันดา ว่าเป็นเหมือนนางโชว์ที่ครีเอทฉากเลิฟซีนให้น่าสนใจ ในฉากที่เหมือนจะสัมผัสเนื้อตัวอย่างหนัก ที่จริงแล้วแค่เอามือลูบไล้ผ่านๆเท่านั้น แต่ภาพที่เห็นหวือหวามาก เล่นละครมา 30 กว่าปีไม่เคยเจอเลิฟซีนลีลาแบบนี้และหนักขนาดนี้ ถ้าออนแอร์ออกไปก็ไม่อยากให้ใครดูทั้งนั้น เพราะมันเยอะสำหรับเรา แต่คนที่ดูละครเป็นจะเข้าใจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ